ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะมาเปิดหม้อละโมบกันนะครับ ก็ตอนนี้มีหม้อละโมบประมาณ อ่าหนึ่งร้อยอันนะครับ มีหม้อละโมบอยู่หนึ่งร้อยอันนะครับสำหรับตอนนี้ อ่า เดี๋ยวจะมาเปิดกันนะครับ ไอ้หม้อละโมบนี้ก็ผมซื้อจากไอ้นี่เอานะ ซื้อจากเอ่อไอ้ร้านค้าที่มันอัปเดตทุกๆวันนะครับ อ่า ที่มันใช้เงินพดด้วงในการซื้อได้นะครับ อ่า วันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วมั้งที่เอ่อหม้อละโมบจะเอ่อวางขายนะฮะ อ่าโอเค มาครับ เดี๋ยววันนี้จะเปิดหม้อละโมบกันนะฮะ ตอนนี้นี่อยากได้หม้อละโมบ เอ่ออยากได้ของแรนะครับ นี่อยากได้ของตำนานมาก อ่าไม่รู้จะออกหรือเปล่าสำหรับในครั้งนี้เนี่ยหนึ่งร้อยหม้อ ไม่รู้ว่ามันจะเอ่อโผล่มาสักอันหนึ่งไหม สำหรับ skin เอ่อตำนานเนี่ยนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยหนึ่งร้อยหม้อนะฮะ เออสะสมประมาณ หกถึงเจ็ด วันเลยสำหรับหม้อละโมบอันนี้ นะครับ อืมเดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกันอ่าเอาอันแรกก็เปิดไปห้าเลยแล้วกันนะเดี๋ยวจะสลับกันไปนะระหว่างหนึ่งกับห้านะ อ่า เดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับสลับหม้อนี่นี่ อ่ะหม้ออันแรกจะเป็นอะไร มาลุ้นกันเลยนะ เปิดไปแล้วครับหม้ออันแรกโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห เปิด โอ้เปิดมาอันแรกก็เจออันนี้เลยฮะเฮ้ยอันนี้สวยนะผมว่าสวยอยู่นะเนี่ย เนี่ยที่เป็นรูปดาวเป็นแสงเงี้ย ถึงจะไม่ใช่ของแรแต่ว่า แต่ก็ถือว่าถือว่าได้อยู่นะแต่ไม่มีเขาด้วย เฮ้ยสวยนะสวยนะเฮ้ยเปิดมาแรกก็ถือว่าแจ่มเลยนะฮะ กดยืนยันไปปุ๊บ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าของมัน ของมันมีระดับไหนบ้างอะ ของจะมีอ๋อทั่วไปเมื่อกี้นั่นทั่วไปนะเป็นสีขาวเงี้ย แล้วก็ชั้นดี มาพิเศษมาล้ำล้ำค่าล้ำค่าแล้วก็ตำนาน โอเคโอเค โอเค ประมาณนี้อ่ะเปิดไปอีกห้าเลยกันเฮ้ยนี่มันมีสูตรมันมีสูตรมีสูตรอยู่ สีเขียว อ๋อมันจะมีสีโอ้ยอันนี้สีแดง หูแจ่ม นะเป็นวงแบบ วงเวทวงเวทเป็นเป็นดาวอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้รู้สึกจะเป็นเสื้อนะฮะ ลุยกันต่อฮะห้าหม้อนะครับ อืมอันนี้ขาวหมดเลย <laughs> ขาวหมดเลยอย่างเงี้ย นะฮะโอ้อันนี้มันน่าจะหาได้จากทั่วไปนะ ก็นึกว่าแล เฮ้ยแต่ก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งเลยนะ ระดับเขาเนี่ย <laughs> เขานะเขา นี่ก็สติกเกอร์นะฮะไปลุยต่อฮึบมันมีสูตรมันมีสูตรอยู่นะฮะ มั่วไปงั้นแหละไม่มีหรอก <laughs> โอ้ย นี่มัน skin ระดับ rare นะฮะ อุ้ยเอาว่าเปิดมานี่ก็คือ โอ้ยมีอันนี้ด้วย อันนี้สวยอันนี้สวย โอ้ชอบชอบถูกใจโอ้โหยัน เอาว่าหนุมาน <laughs> หนุมานนะ โอ้สุดยอด ได้ล้ำค่ามานะ โอเคงั้นบอกแล้วผมบอกแล้วมีสูตรไม่เชื่อผมนะนี่นี่สูตรมันอย่างนี้ครับเนี่ยพอใกล้ถึงแล้วก็ปล่อยแล้วก็ นี่เลยโอ้มาอีกแล้วสีเขียว โอ้โหพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ แล้วก็เหล็กไหลเนี่ยเหล็กไหลนี่รู้สึกได้ได้เยอะ เนี่ยแล้วก็สติกเกอร์เหมือนเดิมไปลุยกันต่อฮะตามสูตรเรานี่ตามสูตรเรา ไม่มา <laughs> ไม่มาเลย อ๋ออันนี้เปิดอันเดียวอ่ะ อ๋อเปิดอันเดียวเมื่อกี้อ่าเดี๋ยวลองเปิดอันเดียวบ้างครับ นี่ไงเปิดอันเดียวมันไม่ได้อะไรเลย โอ้ยเปิดอันเดียวมันไม่ได้อะไรฮะ เออเปิดไปกดอันเดียวเปิดเลยแล้วกัน นี่ไง โอ้เกลือมากเปิดอันเดียวได้เกลือมากอ่ะเปิดห้าอันน่าจะดีสุดแล้วนะครับ อันเดียวนี่คือเกลือสัตว์ โอ้โหมีแต่โปรไฟล์อะไรวะเนี่ย เปิดห้าอันนั้นได้ดีสุดแล้วนะครับโอเคงั้นที่เหลือก็เปิดห้าอันหมดเลยกันรู้สึกเราจะเกลือมากนะฮึบสีเขียวว่ะ เฮ้ย มันก็ไม่เกลือนี่ว่า เฮ้ยเอาอยู่เอาเรื่องอยู่นะ โอ้เป็น skin ของพายน้ำเลยครับ เออถือว่าแจ่มอยู่นะเนี่ยฮึบฮึบฮึบหืมหืมนี่แหละสีเขียว สีเขียวมางี้ก็ ก็ <laughs> นี่หมวก หมวกนี่คือ ทำไม หาจัง อ่ามีสติกเกอร์เหมือนเดิมแล้วก็ skin ขอสีทองสัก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 อันหนึ่งฮึบสีเขียวมาอีกแล้วจังหวะนี้โอ้เหล็กไหลห้าอันลุยกันต่อโอ้โหนี่จะเปิดมาแป๊บเดียวนี่คือจะหมดแล้วเนี่ยไปอย่างนั้นก็ลุยกันต่อเลยจะรออะไรกันอยู่ใช่ไหม จะรออะไรกันอยู่หืมตามสูตรตามสูตรเหมือนเดิมโอ้โหนี่ไง ตามจะจะจะ เหล็กไหลสิบอัน ก็นึกว่าจะเป็น skin แบบแร่ๆนี่กดแบบรัวๆไงกดแบบรัวๆฮึบแล้วก็กดแบบรัวๆงี้มาแน่นอนเอาเอาใหม่ใหม่มาแน่นอนสีเขียวอีกแล้ว skin เอาสะสะสะโอ้ย โปรไฟล์ระดับ อือหือ เฮ้ยอันนี้ผมอยากได้มานานแล้วโปรไฟล์ของ เอ่อลาตีนะฮะ จะรออะไรกันอยู่นะครับ เปลี่ยนเลยนะฮะโอ้ชอบชอบชอบ อืมให้มันได้อย่างนี้นะเปิดต่อเลยแล้วกัน โหนี่นี่ได้ของดีเยอะนะฮะก็คือปกติผมจะไม่ได้ค่อยได้เปิดมอลโมสักเท่าไหร่ เนี่ยแต่ก็ถือว่าดีอยู่มั้งนะดีอยู่มั้งตามสูตรเหมือนเดิมฮะนี่ใกล้ใกล้ใกล้เต็มแล้วก็ สีเขียวจังหวะนี้เป็นอะไรเป็นเป็นสติกเกอร์อีกแล้ว <laughs> ไม่เอาสติกเกอร์ได้ไหมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่โอ้โห อันนี้มาเป็นเหลืองเลยนะฮะเหลืองเหลืองออกทองทองเลยนะเนี่ยนี่มันมันจะเต็มก็ไม่เต็มมันมันจะเป็นยังไงอะครับอือหือก็ไปดิฮะ สีเขียวมาอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยอันนี้ skin หัวเลยครับ โอ้เป็นวงแหวนนะฮะนะโอ้จะหมดแล้ว <laughs> จะหมดแล้ว ฮึบ มามามาหน่อยเฮ้ยนี่ตามสูตรตามสูตรนี้แล้วก็แล้วก็ไงไงครับเอา โอ้เปิดไปเลยดีกว่าอุ้ยสีเขียวมาอีกแล้ว เฮ้ยอันนี้ก็อยากได้มานานแล้ว ลูกมือนี่ อืมถือได้เรียกได้ว่าสุดยอดครับมันหมุนไม่ได้วะเนี่ย โอ้สามสิบห้าแล้วจังหวะนี้อืมขอสีมันจะมีสีทองไหมเนี่ยโอเคตามสูตรครับนี่ครับหนึ่งฮะ นี่ครับแล้วก็ปล่อยมางี้แล้วก็แล้วก็แล้วก็ แล้วก็สีเขียว <laughs> มันเขียวเยอะจังอู้เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้มันมันสีเป็นไฟฟ้าสีเขียวแต่มันออกสีนี้ เฮ้ยได้อยู่เนี่ย skin เอ่อ ลูกลูกเจี๊ยบลูกไก่เฮ้ยมันตัวอะไรเนี่ย <laughs> กางเกงโอเคอันนี้มีกางเกงนะ อย่างนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะ สำหรับครั้งนี้ถือว่าไม่เกลือมากอะไรมากเนี่ยบอกใช้สูตรนี้ฮะต้องใช้สูตรนี้ฮะ เดี๋ยวบอกสูตรครับเพราะนี่ครับอย่างนี้ใกล้ถึงแล้วก็กดเลยฮะสีเขียวออกมาเป็นยังไง โอ้โหเหล็กไหล สีมันเอาเรื่องอยู่ มันเอาเรื่องอยู่ นะเฮ้ย นี่มันไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยนี้เนี่ย เฮ้ย สีเขียวมารัวๆมามาโอ้โหโคตรเกลือฮึบอันนี้สีทองเถอะสีทองทองไหม ไม่ทอง มันไม่ทองมันมีแต่เหล็กไหลเนี่ยเอามาทำไมเนี่ยเฮ้ยเก้าแปดอัน นะฮะ ไป ลุย มามาหน่อยไหมอะโอ้โหไม่มาเลยอันนี้ไม่มาเลย อันนี้เอ้ามี skin นี้ด้วย มีผีเบลโอ้ อันนี้ skin ของเจน นะสุดท้ายนี่จะเปิดอันไหนดีอันนี้ไหม นะ เปิดอันนี้ไหมลองดูอ่ะห้าอันสุดท้ายเปิดอันเดียว นะฮะ มาไม่มาว่ะ เหล็กไหลเกลือแน่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือพิเศษ เออได้แจ็คเก็ตหม้อนี้มันยังไงฮะมันขาวมันมันมันโอ้โหสติกเกอร์ ขาวเหมือนเดิม เปิดมาแล้วขาวอย่างนี้แน่เรียบร้อย เรียบร้อยมาดู skin กันบ้างเนี่ย skin ในฝั่งของผีเนี่ย skin นี่ อุ้ยมากมายหก skin เลยโอ้เขาเขา <laughs> อันนี้เขา นี่ดวงไฟที่แจกฟรีนะ ไอ้ดวงดวงไฟที่แจกฟรี เออเมื่อกี้ได้วงอันนี้มา โอ้ อันนี้น่าจะสวยสุดก็ถือว่า ดีนะดีถือว่าดี ถือว่าดีหลายอย่างอยู่นะฮะหนึ่งร้อยหม้อละโมบนะครับ เป็นเออ เป็นหม้อที่ซื้อได้จากเอ่อพดด้วงนะฮะ เออวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะฮะ หม้อละโมบวันนี้จัดเต็มมากนะเป็นหม้อละโมบที่เออใช้ เอ้าไม่ใช่นี้ เป็นหม้อละโมบที่ใช้เงินพดด้วงในการซื้อนะครับ อ่าวันนี้นี่ หนึ่งร้อยพดด้วงนะครับได้สิบหม้อแต่นี่ สี่พันห้าร้อย นะได้ยี่สิบหม้อ โอ้โหใครคิดว่าดวงดีแต่โปรไฟล์สวยมาก <laughs> ถูกใจโปรไฟล์เลยละเดี๋ยวมาดูฝั่งของ ผู้รอดชีวิตกันก่อนนะฮะเออผมมี skin อยู่ลืม ลืมฝั่งผู้รอดชีวิตไปเลย นะเออยูริโอ้ยนี่มัน skin หมวกไอ้นี่เลยเนี่ยแต่ที่สำคัญเลย นี่มันคือหนุมานนะ หนุมาน โอ้นี่เสือ มันจะเท่ไปไหนวะเนี่ย นี่เลยต้องใส่กันนี้นะสำหรับยูริ นะครับ โอ้โหจัดว่าเด็ด จัดว่าเด็ดมาก ใครที่สะสมมอลโมไปเยอะนะครับก็ลองมาสุ่มกันดูนะเผื่ออาจจะได้ของดีนะครับ เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ